สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามวันนี้มาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะวันอังคารที่ห้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะนักเรียนวันนี้วิชาแรกเราจะมาเรียนรู้บุคคลและสถานที่กันนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับอ่าประเทศอาเซียนนะคะลูกอ่าให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าสี่สิบหกนะคะ อ่าเมื่อ วานเราเรียนเกี่ยวกับธงสัญลักษณ์ประจำอาเซียนใช่ไหมลูกอ่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาตินะคะลูกอ่านักเรียนดูสิคะรูปแรกจะเป็นรูปอะไรคะไทยแลนด์ไทยแลนด์ลูกดูธงนะอ่าประเทศไทยจะมีลักษณะธงเป็นแบบนี้นะคะ อ่าดูชัดๆอ่าไทยแลนด์ อ่าดอกไม้ประจำชาตินะคะของประเทศไทยของเราก็คือเป็นดอกราชพฤกษ์นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอ่าต่อไปดูสิลูก ประเทศลาวดูธงประเทศลาวนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดอกไม้ประประจำประเทศลาวนะคะก็จะเป็นดอกจำปาลาว อ่า บ้านเราน่าจะเรียกดอกลีลาวดีนะคะอ่า ลักษณะจะเป็นดอกสีขาวข้างในจะเป็นสีเหลืองนะคะ อ่าดอกประจำชาติอ่าเวียดนามนักเรียนดูธงเวียดนามนะคะจะมีพื้นสีแดงแล้วก็มีดวงดาวสีเหลืองตรงกลางนะคะเวียดนามจะเป็นดอกอะไรลูก ดอกบัว อ่าดอกบัวสีชมพูเลยนักเรียนโจทย์เขาก็มีอยู่ว่านี้ให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่นะคะลูกโยงเส้นจับคู่ อ่าดอกไม้ประจำชาตินะคะ อ่าลูกว่าประเทศไทยคือดอกอะไรลูกดูที่สีธงชาติก็ได้ อ่าดอกราชพฤกษ์นะเราก็เดินไปตามถนนเลย อ่าไปหาราชพฤกษ์นะต่อไปลาวละลูกลาว อ่าก็คือดอกจำปาลาวโยงไปเลยไปที่ดอกจำปาลาว ต่อไป เวียดนามเวียดนามคือดอกบัวอ่าลากไปที่ดอกบัวเลย เสร็จแล้วนักเรียนระบายสีนะคะชุดประจำชาติด้วยนะคะนักเรียนอ่าวันนี้กิจกรรมสร้างเสริมก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปเรียนวิชาอื่นต่อนะคะ
มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกันมาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกันมาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา
สวัสดีค่ะมาต่อกันวิชาที่สองเลยนะคะนักเรียนพัฒนาภาษาไทยนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบเก้านะคะนักเรียนอ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างภาพกับความหมายนะคะของคำที่มีสระอมีตัวสะกดนะคะอ่านักเรียนดูซิสระอมีตัวสะกดดูง่ายๆก็จะมีตัวออ่างนะคะเป็นตัวสะกดนะคะ ตามนี้เลยสระอมีตัวสะกดนะคะอ่าคำแรกนะคะอ่านว่าช้อน ซ่อม กรองเออกรอง กรองนะคะให้นักเรียนเขียนคำนะคะตัวให้ตรงกับภาพนะคะคำแรกช้อนนะคะอ่าเขียนยังไงก็เขียนเอาคำนี้มาเขียนนะคะชอ อนอช้อนไม่โทช้อนนะ คำต่อไป อ่ากรองอ่ากรองนะคะเอาคำนี้มาเขียนนะคะก็ รอ อ งอกรอง อ่าคำต่อไป ซ่อมอ่าเอาคำนี้มาเขียนสอ อมอสอไม้โท ซ่อม อ่าคำนี้ล่ะลูก กล่อง นะคะก รอ องอกรองไม้เอกไม้เอกต้องอยู่บนลอลิงนะคะไม้เอกกล่องอ่าให้นักเรียนเขียนนะคะ ตามคำแบบนี้เลยอันนี้ไม่ยากเลยนะคะ หัดอ่านด้วยนะคะลูกช้อนกรองซ่อมกล่อง อ่าไม่ยากใช่ไหมคะอนุบาลสามเดี๋ยวเราไปพบกันในวิชากิจกรรมศิลปะกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามมาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะอ่าเมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติไทยไปแล้วนะคะอ่าครูปอจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งดอกไม้ประจำชาติไทยของเราก็คือดอกอะไรลูกใครตอบครูปอได้บ้างดอกราชพฤกษ์นะคะมีสีอะไรลูกสีเหลืองอ่าบ้านเราเรียกว่าดอกคูณก็ได้อ่ามีสีเหลืองนะคะอ่าลักษณะของดอกจะออกมาเป็นพวงๆนะลูกสีเหลืองสวยงามส่วนมากจะออกในฤดูร้อนนะคะอ่าฤดูฤดูร้อนนี่ก็จะมีดอกราชพฤกษ์เนี่ยเต็มข้างทางเลยทั้งเรียนอ่าขับรถไปที่ไหนนะคะส่วนมากเขาจะปลูกอ่าดอกราชพฤกษ์กันนะคะอ่าใบงานก็คือให้นักเรียน หยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะอ่าใบงานใบนี้เลยเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย ระบายสีดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะคือดอกราชพฤกษ์นี่แหละดอกคูณเรานี่แหละมันต้องเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองถูกต้องอ่าระบายสีให้สวยเหมือนกับแบบนี้เลย ทำได้หรือเปล่าอ่าระบายสีดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนะคะเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเราให้สวยงามนะคะอ่า วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูปอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะครูปอขอลาไปก่อนนะคะชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามนะคะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ครูปอขอสวัสดีค่ะ